เขาถูกยกย่องว่าคือธนราชัน หรือราชาแห่งเงินทอง แต่เรื่องราวของเขาไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่เป็นประสบการณ์ชีวิต จากเด็กขายแรงงาน สู่การเป็นเจ้าของธนาคารกรุงเทพ ชื่อของเขาคือ ชินโสภณพนิช คุณชินเกิดปีพ.ศ. 2453 ที่ประเทศไทย และมีชื่อจีนว่าตั้งเพียกชิง คุณพ่อเป็นคนจีน ในขณะที่แม่เป็นชาวสวนคนไทย และบ้านอยู่บริเวณวัดไซอำเภอบางขุนเทียน ปี 2453 เองมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ไทย เพราะเป็นปีสุดท้ายในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นปีแรกในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับมาต่อเรื่องคุณชินกันนะครับ พออายุได้5 ขวบ พ่อก็ได้พาคุณชินกลับไปเยี่ยมญาติ และได้ฝากฝังให้เข้าโรงเรียนที่นั่น โดยอยู่ภายใต้การดูแลของย่าและญาติพี่น้องที่เมืองจีน เขาได้เรียนชั้นประถมและมัธยมที่นั่น ใช้ชีวิตในวัยเด็กและวัยรุ่นที่จีนนานถึง 12 ปี เป็นช่วงเวลาแห่งการทดสอบความทรหดอดทน เพราะย่าทางพ่อเป็นเกษตรกรธรรมดา ที่ต้องทำมาหากิน ทำนาทำสวนผัก และเนื่องจากเขาเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของบ้าน จึงต้องรับผิดชอบหน้าที่การงานต่างๆมาตั้งแต่เด็ก ดังนั้นกิจวัตรประจำวันจึงไม่ใช่แค่เรียนหนังสือ แต่ยังต้องตื่นเช้าเพื่อมารดน้ำในสวนผักก่อนจะไปโรงเรียน ยิ่งในช่วงหน้าฝนที่เป็นช่วงทำนา แทบจะหมดสิทธิ์ไปโรงเรียน เพราะต้องช่วยย่าทำนาทุกวัน การต้องทำงานหนักไม่ได้แปลว่ากินอยู่สบาย การกินข้าวปนเผือกปนมันเพื่อให้หนักท้องเป็นเรื่องธรรมดา คุณชินเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่า บ้านที่อยู่อาศัยของเขาในจีน อยู่ในทุ่งนา และทางบ้านมีรายได้จากการทำนาเพียงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเขาต้องเรียนบ้างทำงานบ้าง สลับกันไป ฝนตกทีไรก็ต้องถูกตามตัวจากโรงเรียนให้ออกมาช่วยทำงานทุกครั้งทำมาหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการวิทน้ำเข้านา ดำนา หว่าน ไถ คลาด กระทั่งเก็บเกี่ยว แต่คุณชินก็บอกไว้นะครับว่า คนเราต่อให้ทำงานหนักหรือยากลำบากแค่ไหน ถ้ามีใจรักในสิ่งที่ทำ สนุกกับงานให้เต็มที่ อุทิศตนเพื่อผลสำเร็จของงานอย่างแท้จริง ต่อให้งานยากลำบากแค่ไหน ก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรงไปได้ คุณชินถือว่าเป็นเด็กที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และตั้งใจเรียน เขาสอบได้ที่หนึ่งอยู่เสมอ และในเวลาว่าง เขาชอบฝึกหัดคัดลายมือให้สวย กิตติศักดิ์ลายมือสวยนี่เองทำให้เขาได้รับมอบหมายให้เป็นผู้เขียนป้ายต่างๆของโรงเรียน ในเวลาที่มีงานอยู่เสมอ เมื่ออายุ 17 ปี คุณชินได้เดินทางกลับประเทศไทย และอาชีพแรกที่พ่อของคุณชินฝากให้ คือการให้ไปทำงานเป็นลูกจ้าง อยู่บนเรือรับส่งสินค้าพืชไร่ที่ขึ้นล่องระหว่างกรุงเทพกับอยุธยา โดยทำหน้าที่เป็นเด็กโยงเรือ คอยถ่อเรือ ค้ำใบเรือ และเวลาที่เรือถึงฝั่ง ก็ต้องทำหน้าที่ถ่ายสินค้าขึ้นลงเป็นประจำ ถือเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายและใช้แรงงานมาก คุณชินจึงตัดสินใจหางานใหม่ หลังจากทำได้เพียง 3 เดือน เนื่องจากพ่อของคุณชินเคยทำงานเป็นเสมียนโรงไม้ จึงพอรู้จักคุ้นเคยกับเฒ่าแก่ และผู้จัดการร้านขายไม้แปรรูป และวัสดุก่อสร้างอยู่บ้าง จึงฝากงานให้เขาทำงานที่ร้านขายไม้เอี้ยเสง ที่ตั้งอยู่ใกล้กับประตูวัดเทพศิรินทร์โดยทำหน้าที่เป็นพนักงานในร้าน ทั้งชงน้ำชาให้แขก ทำความสะอาด และจัดสินค้าให้เป็นระเบียบ ช่วยขนของไปส่งคนซื้อ และกินนอนอยู่ที่ร้าน เพื่อจะได้ไม่ต้องไปกลับบ้านไกลๆ คุณชินยังคงเป็นคนชอบอ่านหนังสือและคัดลายมือ บางทีก็มีการเขียนจดหมายส่งไปถึงญาติที่เมืองจีน วันหนึ่ง เมื่อเฒ่าแก่เห็นและรู้ว่าคุณชินสามารถเขียนหนังสือได้ แถมยังมีลายมือที่สวยงามเป็นระเบียบ ผิดกับลูกจ้างชาวจีนคนอื่นๆ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่รู้หนังสือ จึงเลื่อนให้คุณชินเข้าไปช่วยงานเป็นเสมียนลงบัญชีสินค้าต่างๆ และเฒ่าแก่สอนวิธีทำบัญชีเบื้องต้นให้ ก่อนที่ในเวลาต่อมา คุณชินจะได้รับมอบหมายจากเฒ่าแก่ ให้ทำหน้าที่ขายสินค้าในตอนกลางวัน และช่วยลงบัญชีในตอนกลางคืน หลังจากทำงานอยู่ที่นี่ได้เพียง 3 ปี เมื่อเจ้าของร้านตัดสินใจจะขยับขยายกิจการไปเปิดสาขาใหม่ จึงยกตำแหน่งผู้จัดการร้านเดิมให้คุณชินบริหารต่อ โดยเพิ่มเงินเดือนให้เป็น 20 บาท จากที่เคยรับอยู่เพียงเดือนละ 8 บาท ปี 2474 คุณชินได้เดินทางกลับจีนกับพ่อ และได้แต่งงานที่นั่น มีลูกคนแรกคือคุณระบิน และฝากญาติทางนั้นเลี้ยงดู ก่อนจะกลับมาเมืองไทย และมีลูกชายคนที่สองก็คือคุณชาตรีโสภณพนิช หลังจากนั้นไม่นาน คุณชินได้มีโอกาสร่วมงานกับนักธุรกิจเดินเรือที่อยู่ในเมืองซัวเถา จึงได้สะสมความรู้และประสบการณ์ ธุรกิจเดินเรือระหว่างซัวเถากับเซี่ยงไฮ้ แต่การทำงานที่นั่นไม่ประสบความสำเร็จ จึงทำได้เพียง 2 ปีก็ตัดสินใจกลับไทย ปี 2482 คุณชินตัดสินใจกลับมาทำงาน กับเจ้าของร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง เสียมเฮงลง และในปีเดียวกันนั้น เขาได้แต่งงานกับคุณบุญศรี ด้วยประสบการณ์ที่มีจากร้านขายวัสดุก่อสร้าง เขาจึงตัดสินใจรวบรวมเงินทุนที่อดออมไว้นำไปเช่าตึกแถว 3 ชั้น ใกล้โรงภาพยนตร์พัฒนากร ถนนเจริญกรุง เปิดเป็นร้านขายของหลายอย่าง ตั้งแต่เหล็ก วัสดุก่อสร้าง เครื่องเขียน และของเบ็ดเตล็ด ก่อนที่ในเวลาต่อมาจะได้จดทะเบียนในชื่อบริษัทเอเชียจำกัด คุณชินจึงได้เปลี่ยนสถานะจากลูกจ้าง มาเป็นเจ้าของกิจการในวัย 29 ปี ในช่วงนั้น รัฐบาลมีนโยบายส่งเสริมการค้าของคนไทย คุณชินจึงตัดสินใจเปิดอีก 2 บริษัท คือบริษัทเลขภัณฑ์ขายเครื่องเขียน และบริษัทดีไทยขายเครื่องกระป๋อง ในขณะที่ธุรกิจคุณชินกำลังไปได้สวย สงครามโลกครั้งที่2ก็เกิดขึ้น และกลายเป็นสงครามมหาเอเชียบุรพาตั้งแต่ปี 2484 โดยที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทยในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ช่วงแรกคุณชินพาครอบครัวไปหลบที่บ้านแม่ที่วัดไซ แต่เมื่อเห็นว่ามีการทิ้งระเบิดที่รุนแรงมากขึ้น จึงตัดสินใจพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาแทน ช่วงนั้นเองทำให้ธุรกิจเดิมที่คุณชินเคยทำอยู่ต้องหยุดไป แต่เขาก็เริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ เช่นการเกษตรส่งออก ซึ่งถือเป็นสินค้าหายากและเป็นที่ต้องการของตลาดโลก รวมถึงธุรกิจค้าทองและแลกเปลี่ยนเงินตรา ในช่วงสงครามโลกได้เกิดขบวนเสรีไทย ซึ่งมีภารกิจเพื่อทำการต่อต้านญี่ปุ่น คุณชินที่แม้จะเป็นพ่อค้าแต่ก็มีเลือดรักชาติ ประกอบกับเขาเองมีเชื้อสายจีนที่เป็นประเทศคู่สงครามกับญี่ปุ่น ข่าวความโหดร้ายทารุณของกองทัพญี่ปุ่นทำให้พ่อค้าคนไทยเชื้อสายจีนทั้งกลัวและโกรธแค้น จึงไม่ต้องการให้ญี่ปุ่นประสบชัยชนะเป็นอันขาด เขาจึงเป็นหนึ่งในพ่อค้าคนไทยที่สมัครเข้าร่วมกับขบวนการเสรีไทย โดยสังกัดอยู่ในสายของพลตรีหลวงสังวรยุทธกิจ บทบาทและแนวหลังของเขาในฐานะผู้คอยให้ความช่วยเหลือ และจัดส่งเสบียงอาหารให้แก่เสรีไทย นับว่าตื่นเต้นเอาเรื่องอยู่ เพราะเขาเองเคยถูกสารวัตรญี่ปุ่นจับ และต้องถูกขังอยู่หนึ่งคืน ก่อนที่พลตรีหลวงสังวรยุทธกิจจะมาช่วยเหลือออกไป ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองธุรกิจธนาคารยังไม่ได้แพร่หลายมากนัก และส่วนใหญ่ก็จะเป็นธนาคารสาขาของต่างประเทศ ที่เข้ามาดำเนินการในประเทศไทย ธนาคารฮ่องกงและเซี่ยงไฮ้ซึ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ของอังกฤษ ถือเป็นธนาคารพาณิชย์ของชาวต่างชาติแห่งแรกที่เข้ามาตั้งสาขาในประเทศไทย เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2431 ส่วนธนาคารพาณิชย์ไทยแห่งแรกคือ แบงก์สยามกัมมาจลทุน หรือธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบัน ถูกจดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปี 2449 ในขณะที่เมื่อสงครามโลกเริ่มขึ้น ธนาคารสาขาของต่างประเทศ ก็ต้องปิดตัวลงทั้งหมด เพราะถือว่าเป็นคู่สงครามกับญี่ปุ่น ยกเว้นธนาคารสาขาของญี่ปุ่นเอง ในสมัยก่อน คนไทยไม่คุ้นเคยกับระบบธนาคาร หรือแม้แต่การใช้ธนบัตร นายธนาคารชาวตะวันตกก็ไม่สามารถเข้าใจและเข้าถึงคนไทย เนื่องจากอุปสรรคทางด้านของภาษา ธนาคารสาขาของต่างประเทศจึงได้สร้างตำแหน่งงานที่มีชื่อว่าคอมประโดขึ้นมา เพื่อเป็นตัวกลางในการสื่อสารและการทำงานร่วมกับลูกค้าท้องถิ่น คอมประโดมักจะเป็นชาวจีน ซึ่งอาจจะเป็นพ่อค้าที่ทำการค้าอยู่ แต่ต้องมีฐานะทางการเงินที่ดี พูดภาษาอังกฤษได้และเข้าใจภาษาไทย โดยจะทำหน้าที่เป็นทั้งล่าม พนักงานวิเคราะห์สินเชื่อ พนักงานเร่งรัดหนี้สิน และคอมประโดต้องวางเงินจำนวนหนึ่งเป็นเงินค้ำประกันไว้กับธนาคาร แต่จะได้รับเงินเดือนและค่านายหน้าเป็นการตอบแทน เพราะว่าถ้าปล่อยกู้ไปแล้วมีปัญหา คอมประโดจะต้องร่วมรับผิดชอบด้วย ดังนั้นตำแหน่งนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อทำธุรกิจและควบคุมความเสี่ยงไปในเวลาเดียวกัน ปี 2487 ธนาคารกรุงเทพก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ถือเป็นการตั้งธนาคารในช่วงสงคราม ถัดจากนั้นอีกเพียงแค่ปีเดียว ก็มีอีก2ธนาคารที่เราคุ้นเคยก่อตั้งขึ้น ซึ่งก็คือธนาคารกรุงศรีอยุธยากับธนาคารกสิกรไทย สิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นที่สำคัญที่ทำให้เกิดธนาคารพาณิชย์ คือสงครามโลกครั้งที่2 เพราะก่อนสงครามโลกที่ผมเล่าถึงเรื่องธนาคารพาณิชย์สาขาของต่างประเทศ ที่จริง ธนาคารกลุ่มนี้มาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือฝรั่งเศส การมาของพวกเขามาเพื่ออำนวยความสะดวกและรักษาผลประโยชน์ให้กับกิจการของประเทศตัวเอง มีการกีดกันการเข้าถึงสินเชื่อ ทำให้บริษัทที่จะทำการค้าใหญ่ๆ มักจะเป็นของชาติตะวันตก แต่หลังจากการปิดธนาคารสาขาของอังกฤษ ฝรั่งเศส สิงคโปร์ จีน และฮ่องกงในช่วงสงคราม ทำให้พ่อค้า นักธุรกิจ ข้าราชการของไทย มองเห็นโอกาสในการเปิดธนาคารในประเทศมากขึ้น จากบทสัมภาษณ์ สิ่งที่ทำให้คุณชินสนใจในธุรกิจธนาคาร ตอนแรกไม่ใช่เรื่องเงิน เพราะแกไม่ได้คุ้นเคยกับธุรกิจธนาคาร แต่เป็นเรื่องชาตินิยม เพราะสมัยก่อน แกเห็นมาตลอดว่า พ่อค้าคนไทยที่อยากจะทำการค้ากับต่างประเทศ มีอุปสรรคมากมาย สุดท้ายก็ต้องทำผ่านตัวกลางซึ่งเป็นบริษัทต่างชาติ ดังนั้นเมื่อมีเพื่อนชวนไปหุ้นทำธนาคารกรุงเทพ แกจึงตัดสินใจไปร่วมด้วย ผู้นำการก่อตั้งธนาคารกรุงเทพคือ หลวงรอบรู้กิจ ซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพคนแรกอีกด้วย คุณชินเองเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้น และอยู่ในคณะกรรมการชุดแรก โดยสำนักงานแห่งแรกของธนาคารกรุงเทพ เป็นตึกแถว2ชั้น 2 คูหา บนถนนราชวงศ์ มุมถนนทรงวาด และมีพนักงานรุ่นแรกจำนวน 23 คน โดยในวันแรกที่เปิดดำเนินงาน ใช้เวลาเพียงชั่วโมงกว่า ก็ได้รับเงินฝากเป็นจำนวน 9 ล้านกว่าบาท ในช่วงแรก คุณชินไม่ได้เข้าไปมีบทบาทอะไรมากนัก เพราะเขายังมีธุรกิจอีกหลายอย่าง ที่เป็นทั้งของตัวเองและของพรรคพวก ที่จำเป็นจะต้องใช้เวลาในการบริหาร อีกทั้งธุรกิจธนาคารก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเขา แต่เนื่องจากเขาเป็นคนที่มีพรรคพวกเยอะ มีฐานะดีและมีความน่าเชื่อถือ ธนาคารกรุงเทพ จึงชักชวนให้คุณชินรับตำแหน่งคอมประโด เพื่อหาเงินฝากและหาลูกค้าเงินกู้ให้กับธนาคาร คุณชินเองไม่ได้ทำให้ธนาคารผิดหวัง เพราะเพียง 6 เดือนแรกหลังจากการเข้ารับตำแหน่ง ก็สามารถเพิ่มเงินฝากได้มากถึง 18.5 ล้านบาท หรือโตเกือบ 100% เมื่อเทียบกับครึ่งปีแรก ใครจะไปคิดว่าธนาคารกรุงเทพ ครั้งหนึ่งเคยเป็นรัฐวิสาหกิจด้วย ในช่วงปี 2494 จนถึงปี 2496 ธนาคารกรุงเทพประสบปัญหาสภาพคล่องและการดำเนินงาน ทำให้ต้องมีการเพิ่มทุนจดทะเบียนจาก 4 ล้านบาทเป็น 20 ล้านบาท ในวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2495 แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของธนาคารจะยังไม่ดีขึ้น ปี 2496 มีความจำเป็นต้องเพิ่มทุนอีก 50 ล้านบาท ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูง โดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ได้เอื้ออำนวยมากนัก แต่เมื่อรู้ข่าวว่า กระทรวงเศรษฐกรหรือกระทรวงพาณิชย์ในปัจจุบันกำลังมีนโยบายจัดตั้งธนาคาร เพื่อช่วยและสนับสนุนธุรกิจส่งออกของประเทศ คุณชินจึงได้ทำหน้าที่ขอเจรจา กับกระทรวงเศรษฐกร ให้เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในธนาคารกรุงเทพ แทนการเสียเวลาจัดตั้งธนาคารใหม่ เพราะธนาคารที่ก่อตั้งมาก่อน เป็นที่รู้จักของพ่อค้า นักธุรกิจและผู้ส่งออกอยู่แล้วอีกด้วย การเข้ามาถือหุ้นของภาครัฐทำให้ธนาคารกรุงเทพสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ก่อนที่ภายหลัง เมื่อธนาคารกรุงเทพกลับมาแข็งแกร่ง แต่ทางภาครัฐไม่ได้ต้องการที่จะถือหุ้นในบริษัทเอกชนไปมากกว่านี้ เมื่อมีการเพิ่มทุนเป็น 100 ล้าน จึงทำให้ธนาคารกรุงเทพกลับมาเป็นธนาคารเอกชนอีกครั้ง ความสามารถในการแก้ปัญหาของคุณชินทำให้ธนาคารสามารถรอดวิกฤตออกไปได้ นอกจากคุณชินจะเป็นคนขยัน ฉลาด คิดเร็ว และอัธยาศัยดี เขายังรู้จักการใช้คนให้ถูกกับงาน ไม่ว่าจะเป็นการดึงคุณประสิทธิ์กาญจนวัฒน์นักกฎหมาย ผู้ที่เป็นเพื่อนสนิท รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยบริษัทเอเชียจนมาถึงเอเชียทรัสต์ให้เข้ามาช่วยสะสางปัญหาต่างๆในธนาคารด้วยกัน คุณประสิทธิ์เองก็ได้เชิญคุณบุญชูโรจนเสถียรเจ้าของสำนักงานบัญชี และเป็นผู้รอบรู้เกี่ยวกับเรื่องการสอบบัญชี การควบคุมภายในเข้ามาช่วยอีกแรงด้วย ซึ่งภายหลัง คุณบุญชูจะได้ขึ้นมาเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคารกรุงเทพต่อจากคุณชิน ก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายไปให้คุณชาตรีโสภณพนิชคอการเมืองอาจจะคุ้นทั้งชื่อคุณประสิทธิ์กับคุณบุญชู ไม่แปลกนะครับ เพราะหลังจากการทำงานที่ธนาคารกรุงเทพ ทั้งสองท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในแวดวงการเมือง ในตำแหน่งรัฐมนตรีนั่นเอง ปี 2500 ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับคนทำธุรกิจ ถ้ายังจำเรื่องของธนาคารกรุงศรีได้ นักธุรกิจในช่วงนั้นจำเป็นต้องพัวพันกับอำนาจรัฐ และจอมพลประภาสจารุเสถียรก็ได้ถูกเชิญมาเป็นประธานกรรมการของธนาคาร ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงการเมืองในช่วงนี้ทำให้คุณชินในฐานะกรรมการผู้จัดการใหญ่ ตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศ ไปอยู่ฮ่องกงเป็นการชั่วคราว แต่การไปอยู่ที่ฮ่องกงตลอด 5 ปี ก็ทำให้คุณชินได้รู้จักกับนักธุรกิจใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายคน และถือเป็นการสร้าง network ที่สำคัญสำหรับธนาคารกรุงเทพในเวลาต่อมา ปี 2507 คุณชินเดินทางกลับประเทศไทย ปี 2508 ธนาคารกรุงเทพเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 200 ล้านบาท ปี 2517 ธนาคารกรุงเทพเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น 1,000 ล้านบาท ทำให้ได้รับการยกย่องว่าเป็นสถาบันธุรกิจที่มีทุนมากที่สุดในประเทศไทย ปี 2520 คุณชินวางมือจากตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ และเปิดโอกาสให้คุณบุญชูโรจนเสถียรขึ้นดำรงตำแหน่งแทน ปี 2523 คุณชาตรีโสภณพนิชขึ้นดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ สืบต่อจากคุณบุญชูโรจนเสถียร ปี 2525 ธนาคารกรุงเทพย้ายสำนักงานใหญ่ไปอยู่บนถนนสีลม ด้วยมูลค่าการลงทุน 1,000 ล้านบาท ปี 2535 คุณวิชิตสุรพงษ์ชัย ขึ้นดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ ปี 2537 คุณชาติสิริโสภณพนิชซึ่งเป็นลูกของคุณชาตรี ขึ้นดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่จนถึงปัจจุบัน หนึ่งในบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจ ที่คุณชินเคยให้สัมภาษณ์ไว้กับนิตยสารฉบับหนึ่ง เขาพูดว่า ผมเคยยากจนมาก่อน กว่าจะไต่เต้ามาถึงขนาดนี้ มีหลายคนที่ผมต้องนึกถึงบุญคุณเขา เพราะเขาเคยช่วยเหลือผมมา การตอบแทนบุญคุณคนเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ผมต้องทำ ลูกเคยมาถามผมอยู่เหมือนกันว่าทำไมคนนั้นมาขอเงินบ่อย ทำไมลูกค้าคนนั้นคนนี้ถึงต้องปล่อยเงินให้เขา ผมเลยบอกลูกผมว่า ลูกเกิดมาเป็นคนมีสตางค์ลูกไม่รู้ แต่พ่อเกิดมาเป็นคนจน บุญคุณที่ต้องตอบแทนคนที่ช่วยเหลือ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมามีเยอะ ลูกเกิดมามีสตางค์คบแต่คนมีสตางค์ก็ไม่ต้องมีภาระอันนี้ บทสัมภาษณ์ชิ้นเล็กๆนี้ น่าจะสะท้อนถึงตัวตนของแกได้เป็นอย่างดี คุณชิน บุคคลที่ใช้ชีวิตโลดแล่น5แผ่นดิน คนที่ไม่เคยรอโอกาสเข้ามาหา ถ้าเรา connect the dot หรือไล่เลียงเหตุการณ์ดูดีๆ ความสำเร็จในปัจจุบันจะเกี่ยวเนื่องกับอดีตอยู่เสมอ ถ้าคุณชินไม่รักการเรียน ย่อมไม่รู้การอ่านเขียน การไม่รู้การอ่านเขียน ก็ไม่สามารถเป็นเสมียนในร้านขายไม้ขายวัสดุก่อสร้าง ถ้าไม่เป็นเสมียน เถ้าแก่ก็ไม่สอนบัญชี ถ้าไม่รู้บัญชีย่อมค้าขายไม่เก่ง ถ้าค้าขายไม่เก่ง ก็จะขาดคนที่หยิบยื่นโอกาสให้ และในช่วงสงคราม ถ้ามองแต่ปัญหาก็จะเจอแต่ปัญหา แต่คุณชินมองหาโอกาสก็จะพบกับการสร้างตัว วิกฤตสภาพคล่อง ถ้าคิดแต่อยากจะเป็นเจ้าของ ย่อมไม่เจอทางออกที่3และเมื่อพายุมา การรู้จักถอยย่อมมีโอกาสรอด หวังว่าเรื่องราวการเดินทางของคุณชินโสภณพนิชจะทำให้เราได้ข้อคิดไม่มากก็น้อย เรื่องราวของบุคคลในตำนานที่เกิดเมื่อ100 ปีที่แล้ว ฟันฝ่าอุปสรรคมากมาย กว่าจะมาเป็นธนาคารกรุงเทพที่เราเห็นในปัจจุบัน หากมีข้อมูลส่วนไหนที่คลาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า